สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปดูรถ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูปี สองศูนย์หนึ่งเก้า เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สีขาวค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ Isuzu D-Max X-Series Cab สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า รุ่น Hi-Lander ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า คันนี้สีขาวค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ชุดแต่งดีไซน์ใหม่กระจังหน้าทรงสปอร์ตมากๆเลย ออกแบบลงตัวรับกับสเกิร์ตหน้าดีไซน์เท่ทรงพลัง กันชนหน้าของเขานะคะ คันนี้สีเทาดำนะคะ สีนี้ติดกับเส้น red line เลยนะคะ เป็นแล้วก็มาพร้อมกับ ตา Isuzu สีแดง ป้ายทะเบียนนะคะ ขอไข่คอควาย ห้าหกสองหก ภูเก็ต พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ ป้ายทะเบียนที่เป็นต่างจังหวัดจะเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพทุกคันเลย คันนี้ขับไปแล้ว สามหมื่นสองพัน กิโลกว่าๆเอง มาดูในส่วนของไฟหน้าบ้าง ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี เทคโนโลยีสุดล้ำให้พื้นที่แสงสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ และใช้พลังงานน้อยลงสามารถปรับสูงต่ำได้สี่ระดับมาพร้อมกับไฟ daylight ด้วย ส่วนกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีเดียวกับตัวรถ อ่า มีกรอบสีเทาดำให้มันดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูดีไซน์ให้มันต่อเนื่องกับกระจังหน้าเนาะ คือสีเดียวกันกับกระจังหน้า ส่วนตรงฝากระโปรงก็ อ่า มีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆ ก็จะเป็นแบบสะเก็ดหินเล็กๆ เอ่อ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดรถด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะมีรอยแบบนี้ รอยเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นเหมือนรอยสะเก็ดหิน มันเป็นรถผ่านการใช้งานมาแล้วอะเนาะ มันก็จะมีบ้าง มาดูในส่วนของยางแล้วก็แม็ก แม็กอลลอยค่ะ ขอบ สิบแปด นิ้ว เอามาดูซีรีส์ยาง ซีรีส์ยาง สองห้าห้าหกศูนย์ แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้ยางปี อ่านี่ ยางปี หนึ่งเก้า ปีเดียวกับตัวรถเลย ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า แม็ก แม็กอลอยสี two-tone นะคะ คันนี้อ่ะตาสัญลักษณ์ Isuzu เดิมๆจากโรงงาน ในซุ้มล้อมืดตื้อเลย มองไม่เห็นเลยพี่ๆมองเห็นหรือเปล่าน้ำหนึ่งมองไม่เห็นเลย พอดีฝนมันตกหนักมากๆ แล้วฟ้ามันครึ้มแล้วมันดูมืดไปเลย ไม่เป็นไรค่ะ ใครสนใจคันนี้ add ไลน์นะคะ วิดีโอคอลได้อ่ะใครสนใจอยากดูใต้ซุ้มล้อวิดีโอคอลมาได้เลย ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ อ่า คันนี้นะคะมีบันไดข้าง Hi-Lander สีแดงเลย กระจกข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้าง ด้านข้างๆดูแล้ว อันนี้รายละเอียดไม่ไม่มีเก็บสีเลยนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมอ่ะคันนี้มีแวตการ์ดด้วยนะคะ มีกันศาสตร์ตาสัญลักษณ์ D-Max กันศาสตร์มันเป็นสี่ประตูเนาะ ประตูหลังนี้ก็มีแวตการ์ดที่จับเป็นโครเมียม อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในคันนี้ก่อน คันนี้ภายในสีดำ ที่จับโครเมียม ไฟปุ่มกระจกด้านคนขับนะคะ ไฟฟ้าอัตโนมัติ กระจกมองข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติอึ๊บพวงมาลัย power multifunction ค่ะ มีฟังก์ชันบนพวงมาลัย ตาสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงตรงกลางพวงมาลัยด้วย น้ำหนึ่งขอเปิดไฟหน่อยแล้วกัน ฝนมันตกแล้วฟ้ามันครึ้มมันก็เลยดูมืดไปหมดเลย อันนี้คือกระจกมองหลังมีตัวตัดแสง เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ อันนี้ที่วางแก้ว หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ ดี วี ดี อ่า iPhone iPod iPad สามารถเชื่อมต่อได้สมาร์ทโฟนต่างๆ Android iOS ได้หมดเลย คันนี้เป็นปุ่ม Start นะคะ ปุ่ม Start มือ Engine Start อันนี้ก็คือปุ่ม Air อ่ะ นี่ เชื่อมต่อได้หมดเลย อันนี้คือ Power Outlet Bluetooth เชื่อมฟัง Bluetooth ฟังเพลง Bluetooth สบายๆเลย แฟลชดงแฟลชไดรฟ์ได้หมด อันนี้คือคอนโซลหน้า อันนี้ไฟเนาะหนึ่งเปิดไฟหนึ่งกลัวมันมืด เพราะว่ามันดูคลึ้มมาก เดี๋ยวขอเปิดห้องเครื่องไว้ก่อน เบาะหนังสีดำนะคะคันนี้ เบาะหนังสีดำ อ่า ค่าสีแดงด้วยนี่ X Series ดูดุดันไปอีกแบบเลยนะคะ แล้วตรง อ่า ภายในนี่สีดำ มาดูห้องผู้โดยสารบ้างนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง คันนี้มีถุงลมนิรภัย สองใบ มืดตื้อเลย ห่างๆหน่อย อ่ะ นี่ค่ะ สีดำ ให้ดูด้านอันนี้ก็คือ แผ่นยางก็ยังอยู่ครบ ไม่น้อยมากๆเลยนะคะ สามหมื่นสองพัน กิโลกว่าๆเองนะคะ คันนี้ สี่ประตู เอ่อ sport bar สี two-tone โฉบเฉี่ยวมากๆเลย อ่า นี่คือ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ คันนี้ อันนี้ซุ้มล้อด้านหลังลองดูว่าพี่ๆจะมองเห็นหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านท้ายกันบ้าง ไฟท้าย อ่า มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรงนู้น แคบด้านหลัง มีกล้องถอยด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นี่ลากยาวมาด้านหลัง อ่า ตรงนี้มีรอย มีรอย เอ่อ รอยข่วนรอยเหมือนของโดนเหรอ อ่า มีรอยอยู่ตรงนั้น อ่ะ Isuzu สีแดง D-Max อันนี้ก็คือเป็นแบบ เป็น X Series รุ่น Hi-Lander มันจะมีรุ่น Speed ด้วยนะคะ แต่คันนี้เป็นรุ่น Hi-Lander เนี่ยค่ะ ตัว Hi-Lander สีแดง อ่า ที่จับโครเมียม เดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง โครงสร้างนะคะยังดีอยู่เลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ใดๆทั้งสิ้นค่ะ รถสภาพดีมากๆ ภายในสวย โครงสร้างภายนอกสวยมาก ร่องรอยการที่จะแบบว่าทำสีเล็กๆน้อยๆ ไม่ไม่มีนะคันนี้ อันนี้คือช่องใส่เอกสารใส่คู่มือต่างๆ คู่มือยังอยู่ครบเลยนะคะ อ่า เราได้คู่มือไปด้วยนะคะ คู่มืออยู่ครบ มาดูซิว่าเป็น สามหมื่นสองพัน กิโลกว่าๆนี้เนี่ยค่ะ คนขับเจ้าของมือเดียว เป็นเจ้าของมือเดียวนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นไม่เปลี่ยนตัวเครื่อง คันนี้สวยสภาพดีมากๆ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคันนี้ สวยค่ะอันนี้ก็คือที่ใส่พวกขนมนมต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่สภาพดีมากๆ มาดูในส่วนห้องเครื่องบ้าง Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ห้องเครื่องก็ยังดูใหม่ดูสะอาดสะอ้านอยู่ดูใหม่นะคะ อ่าไม่มีเครื่องเยิ้ม ส่วนตรงนี้อ่ะน็อตก็ยังไม่ขยับนะ เพราะว่าถ้าขยับมันก็สีมันก็จะต้องล่น อันนี้ก็คือรอยต่างๆ เห็นไหม ไม่มีชนหนักถึงห้องเครื่อง แผ่นเพจยังอยู่ครบ คัดเกรดทุกคันเลยค่ะ น้ำหนึ่งเอ่อรีวิวคัดเกรดทุกคันนะคะน็อตยังอยู่ ยังแบบสภาพเหมือนเดิม เอ่อแผ่นรองใต้กระโปรง แผ่นรองความร้อน แผ่นแผ่นกันความร้อน ก็ยังสภาพดีไม่ตกท้องช้าง รอยเมคอัพต่างๆก็อยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้น สวยค่ะคันนี้ confirm เลย ใครที่กำลังมองหากระบะสี่ประตู ดูดุดันเท่มากๆ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้ำหนึ่งเดินรอบคันแล้วคือรายละเอียดคันนี้คือไม่มีเก็บสีเลยนะ มีแต่แบบมีหินกระเด็นกระโดนกระดอนโดนนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานเนาะ ไม่น้อยค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ก็ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่นะคะ คันนี้สภาพแบบโคตรๆนางฟ้าเลยสวยมากๆ ใครสนใจนะคะ add ไลน์น้ำหนึ่งมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ค่ะ หรือว่า save เบอร์นี้ไลน์น้ำหนึ่งก็ขึ้นแล้วนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลังหกเดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนหรือว่าล่าสุดหรือว่าจะเป็น
Statement ย้อนหลังหกเดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนหรือล่าสุดหรือว่าจะเป็นใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะคะคันนี้ก็เป็นเจ้าของ
ใบรับรองเงินเดือนแค่นี้คุณก็มี อ่าคุณก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ
คุณก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว
หรือว่าใครจะโทรมาปรึกษาก่อนได้ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะคันนี้
ปรึกษาฟร
ผ่านง่ายอีนุมัติไว
มาปรึกษาก่อนได้เลยนะคะผ่านง่ายอนุมัติไวนะคะรับรถได้ทันทีเลย
ปรึกษาฟรีค่ะโทรมาได้ที่ศูนย์ เก้าห้า สี่แปดหกสี่ห้า หกห้า หรือว่า
ออกรถฟรีดาวน์นะคะ
add
ออกรถศูนย์บาทด้วยนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อน้ำหนึ่งมานะคะ
ไลน์เบอร์นี้ได้เลย save เบอร์นี้ save เบอร์นี้ก็ได้ค่ะไลน์น้ำหนึ่งก็เด้งขึ้นแล้วนะคะ ปรึกษาฟรีค่ะโทรเข้ามา
เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน
สอบถามก่อนได้เลย
เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีแล้วก็สวยมากๆ คือแบบชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แม็กอลลอยสี two-tone sport bar ก็สี two-tone อ่า คันนี้สวยมากๆอีกหนึ่งคันค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ